เป็นที่ทราบกันดีว่าช่วงนี้ประเทศไต้หวันกำลังเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงและน่ากลัวมาก ล่าสุดนักแสดงสาวชาวไทย ติ๊กกัญญารัตน์ เผยนาทีชีวิตเจอเหตุการณ์แผ่นดินไหว ขณะที่เดินทางไปเที่ยวประเทศไต้หวัน รุนแรงถึงขนาด เจ็ดจุดห้า ริกเตอร์ หนักสุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี
ประสบการณ์ที่ไม่โอเคเลยเช้านี้แผ่นดินไหวอ่ะ อืม
ต้องมุดใต้ผ้าห่ม เพราะกลัวเศษต่างๆจากฝ้า กลัวเศษแก้วจากโคมไฟในห้องจะหล่นใส่ วนแบบนั้นประมาณ สอง ชั่วโมง หลังจากทุกอย่างสงบ ก็รีบเก็บของและเปลี่ยนไฟกลับทันที ซึ่งเธอได้โพสต์แชร์ประสบการณ์ความกลัวสุดขีด สรุปคร่าวๆได้ประมาณว่า เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที เวลาไต้หวัน เกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดห้า ริกเตอร์ ขณะที่ตนกำลังหลับอยู่ บนตึกชั้น สิบเจ็ด ก็ต้องตกใจตื่น เพราะรู้สึกถึงแรงเหวี่ยงแปลกๆ รู้สึกเหมือนตึกที่โยกจะหลุดออกจากกัน เศษสี เศษฝุ่น เพดานหล่นลงมา โคมไฟจะหลุดลงมา ของตกกระจาย มี after shock ตลอดประมาณ หก ริกเตอร์ after shock ประมาณ แปด ครั้ง ได้แต่สวดมนต์ภาวนา และร้องโวยวายตลอดเวลา ในตอนนั้นคือหัวใจเต้นเร็วและกลัวสุดขีด ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ลิฟต์จะลงได้ไหม บอกระดับความกลัวไม่ถูก ไม่มีใต้โต๊ะ ใต้เตียงให้หลบ
ตอนนี้ไม่ทันแล้วทุกคนแบบ need help คือวันนี้แรงมากค่ะ
ภัยธรรมชาติเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ใครที่อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ต้องมีสติให้มากๆ และรีบออกมาอยู่ในที่โล่งให้เร็วที่สุดนะคะ
ฝุ่นจากโคมไฟ ทั้งหลายแหล่ตกลงมา กี้มันสั่นค่ะไม่เพิ่งหยุด กระเป๋ากระเป๋าจานชาม กลิ้ง อืม เยี่ยม ตก นาฬิกาเลื่อนหมดแล้ว ประตูของโรงแรมค่ะเปิดออกแต่ละที่คือกระจายหมดเลยค่ะ คือ เมื่อกี้นี้คือ ตอนนี้ทุกคนที่นอนในห้องออกมากันคือบานประตูประตู ถูกเปิดออกไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวเราต้อง